ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง Pon Pharoi ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ข่าวดีเนาะค่ะ คืนวันพระเนาะค่ะ แม่ชีเพิ่นก็มีน้ำเตียตาเทียนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ฝากต้อนเนาะค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง Pon Pharoi ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญกับ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ที่ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะคะ ซอยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ สำหรับเฮาสิซื้อขนมนมเนยเนาะค่ะ หรือว่าเป็นพวกแป้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แป้งผ้าอนามัยเด็กน้อย แป้งทาตัวเด็กน้อย ผ้าอนามัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปสนับสนุนทางศูนย์เด็กกำพร้าเนาะค่ะ เนื่องจากขาดแคลนเนาะค่ะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็บอกเนาะค่ะว่าขาดแคลนทางด้านแป้งทาตัวเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ 21 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของแอดมิน Pon Pharoi เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เฮาก็เอาบุญใหญ่มาฝากมาต้อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับเด็กกำพร้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่ขาดแคลนทางด้านแป้งหรือว่าเป็นผ้าอนามัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮาบ่ได้จำเป็นต้องว่าวันคล้ายวันเกิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีจตุปัจจัยเนาะค่ะ หรือว่ามีแป้งเด็กเนาะค่ะ ปีที่แล้วเนาะค่ะ ก็ได้พระคุณเจ้าจากทางอุบลเนาะค่ะ ได้ส่งแป้งเด็กเป็นพวกแค พวกจอห์นสัน พวกหยังนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มาก็ขออนุโมทนาบุญเนาะค่ะ สงสัยปีนี้เพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นสึกหรือยังเนาะค่ะ เพิ่นก็เคยสนับสนุนมาค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ข่าวดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ชีสายยาเฮาปิดวาจาเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องที่ถามมาเนาะค่ะ ว่าบ่เคยเห็นตัวเลขเลยเนาะค่ะ ให้กลับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าทางเฮาเนาะค่ะ ไม่มีการโมเมนะคะพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มีคือบ่เว้า บ่ถืกก็คือบ่ถืกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ถืก เฮาว่าไปถืก มันก็บ่มีหลักฐานค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าอันนี้มี DNA แล้วก็มีหลักฐานเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เข้า 76 ตรงๆ บ่ได้กลับ บ่ได้ปิ้นนะคะพี่น้องเนาะ แสดงว่าผู้ใดที่ยังบ่เห็นนี่ บางเทื่อบ่กดกระดิ่งไว้ มันก็สิเลื่อนผ่านค่ะพี่น้องค่ะ และอีกบางสิ่งบางอย่างเนาะค่ะ เรื่องถืกเลขถืกเบอร์นี่ก็อย่าเนาะค่ะ รางวัลใดก็อย่า ถ้าบุญเก่าบุญหลังเฮาบ่หนุนบ่ค้ำบ่ชูไว้เนาะค่ะพี่น้อง มันอาจสิสุยปิดสุยปาดเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณกับ FC หลายๆ ท่านเนาะค่ะ ที่บ่ว่าสิเฮ็ดบุญหยังก็บ่เคยถิ่มเคยปาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บางคนก็คอมเมนต์มาเนาะค่ะว่าแอดพูดมากเกินไปแล้วเนาะค่ะ โอ้ย ผู้ข้าเกิดมาเว้าโดยเฉพาะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อ นี่มันเป็นสัมมาอาชีพของผู้ข้าเนาะ ของ Pon Pharoi เนาะค่ะ มีหน้าที่เนาะค่ะ อธิบายเนาะค่ะ บางเทื่อถ่ายคลิปบ่เว้าเขาก็สิว่ากึกอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไผสิมาเบิ่งคลิปกึกแล้วเนาะพี่น้องค่ะ และที่สำคัญเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าเลขเข้าเฮาก็ว่าเข้า บ่เข้าเพิ่นก็ว่าบ่เข้าแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าไปดูย้อนหลังได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไล่เบิ่งนะคะพี่น้อง จิ้มเข้าไปตรงหน้า Pon Pharoi นั่นล่ะ ดูทุกวิดีโอเนาะค่ะ มันก็สิมีหลักฐาน มี DNA ผู้ลางคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พาดพิงถึงบุคคลอื่นโดยคำบ่สุภาพเนาะค่ะ ย้านเป็นบาปใส่เจ้าของเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้ไปเบิ่งก่อน ศึกษาก่อน มันแม่นอีหลีบ่ มันเข้าอีหลีบ่ ให้ไปเบิ่งหลักฐานเขาก่อนเนาะค่ะ ก่อนสิคอมเมนต์มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บางเทื่อเว้าลมๆแล้งๆเนาะค่ะ เขาว่าสักแต่จะพูดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะค่ะ คันเฮาบ่มีหลักฐานเฮาก็สิบ่เว้าบ่ว่าค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเฮามีหลักฐานเฮาก็ค่อยเว้าค่อยว่าฝากต้อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่ในสายสร้างสายเฮ็ดบุญอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่จำเป็นจะต้องไปขี้ตั๋วผู้ใดว่าเถาะไปเนาะพี่น้องค่ะ ไม่จำเป็นต้องโกหกนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ นี่ก็เทียนก็เบิดไปหลายรุ่นแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เทียน เพราะว่าเทียนจำนำพรรษานี่เฮาต้องไต้ไว้เบิดมื้อเบิดคืนค่ะพี่น้องค่ะ เรื่องของเรื่องเนาะค่ะ มันจะต้องไต้ไว้ช่วงเข้าพรรษานี่คือสิบ่ให้เทียนดับค่ะพี่น้องค่ะ สิไต้ไว้เบิดมื้อเบิดคืน สำหรับผู้ที่ยังบ่ถวายเทียนก็ยังถวายได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าจำพรรษานี่ 3 เดือนเนาะค่ะ ยังบ่ผ่านไปพอเดือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณ ยังบ่ถึงเดือนหรือถึงเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สินอกเดือนแล้วล่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิได้เดือนหนึ่งพอดี แต่ว่าเทียนเบิดไปหลายชุดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับเอฟซีแฟนช่องที่อยากบริจาคเทียนจำนำพรรษาก็ยังทันค่ะพี่น้องค่ะ ยังทันเด้อ ยังทัน เพราะว่าเฮาต้องไต้เบิดมื้อเบิดคืนพี่น้อง มันก็ต้องได้ใช้เทียนหลายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิมีฤดูกาลที่ว่าใช้เทียนตลอด ก็สิเป็นช่วงจำนำพรรษาเนาะค่ะ ถ้าออกพรรษาไปแล้วก็สิจุดตั้งแต่เวลาสวดมนต์ไหว้พระค่ะพี่น้องค่ะ แต่ถ้าช่วงเข้าพรรษาสิจุดเบิดมื้อเบิดคืน สำหรับเอฟซีแฟนช่องที่บริจาคเทียนมา แอดก็สิเขียนชื่อ เขียนเสียง เขียนนามสกุลใส่ให้เนาะค่ะ วันปีเดือนเกิด วันเดือนเกิดเนาะค่ะ วันหยังก็ วันเกิดพร้อมเนาะค่ะ ใส่ให้พร้อม แล้วก็เวลาเฮาจุดเทียนไปสว่างไสว บูชาพระรัตนตรัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิได้ให้ครอบครัวเฮาฮุ่งเฮาเฮืองเฮาเรืองเฮาเหลื่อมค่ะพี่น้องค่ะ บุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกเนาะค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้เนาะค่ะ บ่ได้ปันผู้ใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญก็เฮ็ดเอาเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่น 5 บาท 10 บาทก็เฮ็ดได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่ต้องอยากอายเฮ็ดบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดน้อยก็เป็นของเฮา เฮ็ดหลายก็เป็นของเฮาค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีผู้ใดมาญาดนี่ก็แม่นแนวเดียวนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ คือเฮ็ดบุญเนาะ บ่มีผู้ใดญาดเฮาได้เนาะ หลายๆท่านคอมเมนต์มาบ่ดีก็แอดก็บอกอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยามไลฟ์สดก็บอกว่าคำใดมันบ่ดี คำใดมันบ่สุภาพเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้เก็บไว้เฮือนไว้ซาน ไว้ฝากลูกฝากเมีย ไว้ฝากลูกฝากผัวเนาะ บ่ต้องเอามาแบ่งมาปันเนาะค่ะ เพราะว่าทางช่อง Pon Pharoi นี่มีแต่ผู้มีน้ำใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มีแต่สายบุญสายสร้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ คอมเมนต์บ่ดีมาก็ให้เอาไว้เฮือนไว้ซาน อย่าเอามาแบ่งมาปันเนาะค่ะ สำหรับที่สิเอามาแบ่งมาปันนี่ก็คือเอาแต่ความสร้างสรรค์ แล้วก็ความดีความงามมาแบ่งมาปันได้เนาะ อันความบ่ดีให้เก็บไว้เฮือนเจ้าของ บ่ต้องเอามาแบ่งมาปันผู้อื่นเนาะ บ่มีผู้ใดอยากได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ คำเว้าที่บ่ดี คำเว้าที่บ่สุภาพเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้เอาไว้เฮือนไว้ซาน บ่ต้องเอามาแบ่งมาปันเด้อ ฝากถึงผู้คอมเมนต์มาเนาะค่ะ ก็ขอบคุณ FC หลายๆ ท่าน แอดก็มารไม่มีบารมีไม่เกิดเนาะค่ะ ก็ขอบคุณมาอีกเทื่อหนึ่งเด้อ สำหรับผู้ที่คอมเมนต์มาว่าจังซี่เนาะ แม่นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็อยากให้เพิ่นเอาไว้เฮือนไว้ซาน บ่ต้องเอามาแบ่งมาปันเนาะ เพราะว่า FC แฟนช่อง Pon Pharoi มีแต่สายบุญ มีแต่นางฟ้าเทวดาค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ก็สิบ่เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้องค่ะ กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ อย่าพูดมากนะแอด ว่าซั่น ผู้คอมเมนต์มาก็รักนะเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องค่ะ ก็คือว่าสำหรับคอมเมนต์ก็เฮาก็น้อมรับเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันใดบ่ดีก็สิปรับปรุงค่ะพี่น้อง ค่ะ คืนวันพระเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ คืนวันพระเนาะค่ะ 97 เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เพราะว่าแม่ชีเพิ่นปิดวาจาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อาจจะบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นเนาะค่ะ 15 วันเนาะค่ะ หลังปิดวาจา 15 มื้อ เพิ่นก็จะได้มาเว้ามาคุยปันสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้ฟังนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะ คืนวันพระเนาะค่ะ 79 เนาะค่ะ อยู่ข้างเทียน ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ เฮาก็บ่ต้องเบิ่งมันดอก มันเบิ่งยากพี่น้อง เฮาก็เบิ่งตรงนี้เลย มันเบิ่งง่ายนี่ 79 เพอเวอร์อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็คิดว่างวดนี้ก็ที่แอดได้ลงคลิปไปว่าแอดค่อนข้างมั่นใจเลขแม่ชีงวดนี้นะ เข้าอีหลี 76 ตรงๆ บ่ได้กลับบ่ได้ปีนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นค่อนข้างที่สิปฏิบัติเคร่งครัดเด้อค่ะ ช่วงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ อันนี้น้ำตาเทียนคืนวันโกนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้ฮอดสามโตสองโตพุ้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่เพิ่นลายมือเพิ่น <laughs> เพิ่นปิดวาจาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้ำตาเทียนคืนวันโกน 791 นะคะ ผู้ใดมักก็ลองหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางช่องก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชี้แนะแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ถืกผิดก็อย่าว่ากันพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ย้อนอยากให้ได้โชคได้หมานค่อยนำเสนอฝากต้อนค่ะพี่น้องค่ะ ถืกผิดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไม่ให้งมงายเนาะค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืม 791 ค่ะ คืนวันโกน คืนวันรอง คืนวันพระเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คืนวันพระก็สิเป็นนะคะ แต่ว่างามๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย น้ำตาเทียนนี่เบิดเล่ม เล่มนี้เบิดต้องจุดให้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับเทียนก็ค่อนข้างสิเหลือหน่อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับผู้โชคผู้หมานหรือว่าผู้อยากห้อยอยากแขวนในถวายเทียนจำนำพรรษาเพื่อสิให้ครอบครัวฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะ สว่างไสว ย่างไปไสก็สิบ่ได้ตกหลุมตกบ่อ มีแต่ความเจริญเจริญเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ถวายได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถวายเทียนได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละน้ำตาเทียนคืนวันโกนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาฝากไว้พี่น้อง ฝากไว้ มักก็ค่อยจัด ขัดก็ผ่านค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ค่อยไต่เอาพี่น้องค่ะ เทื่อละเล่มมันสิเบิดเร็ว <laughs> มันสิบ่ฮอดออกพรรษาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ฝากต้อนไว้เด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับผู้บูชาน้องแมวมาก็ยังเหลืออยู่เด้อค่ะ ที่ถามเนาะค่ะ น้องแมวสามสีก็ยังเหลือ แล้วก็สิเป็นข้าวสารเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข้าวสารกลายเป็นหินเนาะค่ะ ผู้ใดได้ไปไว้ใส่กระเป๋าเงินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 9 เม็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เงินก็สิหลั่งเข้าหลั่งเข้าคือข้าวสารล่ะค่ะพี่น้อง คำว่าเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ 9 เม็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ บูชาบ่แพงค่ะพี่น้องค่ะ บูชาราคาย่อมเยา นี่แหละค่ะ ข้าวสารกลายเป็นหินค่ะพี่น้องค่ะ เอฟซีหลายๆท่านถามมาเนาะค่ะ ว่าเหลือบ่น้อแอด ว่าซั่น ยังอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เนื่องจากครูบาอาจารย์เกจิเพิ่นมอบให้มาเนาะค่ะ เพื่อเฮ็ดเพื่อสร้างเนาะค่ะ องค์ปู่องค์ย่าค่ะพี่น้องค่ะ ยังเหลือ สำหรับผู้ใดอยากได้ข้าวสารกลายเป็นหินไปใส่กระเป๋าเงินเนาะค่ะ 9 เม็ด ราคากันเองนะคะพี่น้องเด้อ ราคาย่อมเยาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่แพงค่ะพี่น้องค่ะ อ้าว สำหรับเอฟซีที่ถามมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเนาะค่ะ 79 ล่างเนาะค่ะ 791 บนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้รวยสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า